มันแดดนะ
เฮ็ดแม่นม เฮ็ดแม่นม อ้าว ม่วนๆ พี่น้องเนาะ วันผูกแขน ผู้เฒ่าผู้แก่เมือเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่วัยรุ่น เจ้าภาพ เจ้าศรัทธาเฮา <laughs> เฮ็ด เฮาเอาผู้เฒ่าผู้แก่มาเบิด
นี่ไม่แต่ว่าบ่ได้ผูกเพราะหยัง เพราะมีเซอร์ไพรส์อยู่ บาดเจาะหูพุ้นล่ะ
ว้า แม่เฒ่าใหญ่ พี่น้อง
มันบ่สบายนะเว้ย
ที่เฮากินมื้อนี้ก็คือต้อนรับขวัญเนาะ ผูกแขนฮับขวัญลูก แล้วก็เนื่องในโอกาสปีใหม่เลยเนาะ ก็เลยว่าเลี้ยงฉลองกันเลย
บ่มีก็ผูกให้หลาย
11,000 10,000 พ่อเฒ่ามีใจป๋าผูกให้ 10,000 พี่น้อง ให้หลานน้อยเพิ่นออกกันซอยเลี้ยง ซอยกันเลี้ยง ซอยซื้อแพมเพิร์ส
ได้ยินเพลงอันนี้ก็ยังม่วนอยู่ ก็ยังม่วนคือเก่าอยู่
เฮ้ย เอาแม่นมเฮ็ด แม่นม
ไปกินกะดีคือเก่า
แม่นมเมาบ่ เด็กๆ พี่น้อง วงหลัง มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง นี่แม่เฒ่าข่อยปะตีนใส่แล้ว ยามกินก็กิน ยามม่วนก็ม่วนพี่น้องเนาะ เมื่อยเอาลูกเอาหลาน โอ้ อันนี้บ่ เต้นได้ไหมเมย เด็กๆ เด้พี่น้อง พากินน้ำส้มน้ำหวานนี่ พรกับใบเตยก็มาพี่น้อง เอาเต้นนะแม่ สองผัวเมียนี่ เหลือส่ำนี้พี่น้อง ทีมพ่อน้องเมยนี่อยู่หลังบ้านเนาะ อันนี้ทีมหนึ่งเด้ ทีมสองคือเปิดเพลงตึมๆ อยู่หลังบ้านพุ้น ตู้ไผตู้มัน แม่นมข่อยน่ะเต็มที่ แม่นมข่อย ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียกอีหลีหลอ ยามกินก็กินเต็มที่
แม่นมก็เหลือมากๆ เด้อ
โอ้ บ่ธรรมดาเด้อ ใช้ทางนี้เด้ โอ้ย สู้แม่นมข่อยบ่ได้ดอก เบิ่งแน่แม่นมพี่น้อง เอาเจ้าภาพบ่นั่ง
หลายคนเลย
<laughs> เจ้าภาพบ่นั่ง
มัน
สิติดลิขสิทธิ์ เพลงตื่นนะ ย่านโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ขนาดเพลงม่วนๆ เบิ่งเอาเพลงม่วนๆ ให้เพิ่นก่อน นี่เพลงแม่นมข่อย
งานบุญใหญ่เลย แล้วก็ขึ้นไปเล่นวังเวียง วังเฟือง
ไปเด้ อยากไปเด้ อยากไปเล่นวังเวียงเด้
ไป ไป เขาสิไป ไปยามนี้ น้ำงาม น้ำงาม
วางแผนเลยนะคะ ไปมื้อใดก็ได้ พร้อมเสมอ เดือน 1 เดือน 2 เดือน 11 เดือน 2
หน้าแดงแล้ว <laughs> แม่นมก็เริ่มเหี่ยเลยนะ กินนมก็เริ่มเหี่ยแล้ว เริ่มย่อยคางเลย เบียร์ก็ได้ แม่นมมอม มอมหมู่ มอมหมู่ว่าตัวเองเมาบ่ได้ได้ จากสิเอาเขาแก่ซาเล้งเมือบ่ได้
ไป
ลงข้างทางเลยเหรอ หน้าเริ่มแดงเลยนะนี่สองคน นั่งก็นั่งกินอยู่ ไอ้เสือเรายังบ่ทันเมือเลยพี่น้อง ผูกแขนแล้ว เมือมื้ออื่นบ่ เมือมื้ออื่นบ่
ไปแล้วได้ เข้าแล้วนะ วันที่เท่าไหร่ล่ะ
เด็กๆ ก็อยู่ทางหลังพุ้นพี่น้อง พากันนั่งกินน้ำส้มน้ำหวาน เล่นเกม อ้าวเฮ็ด แขกก็เหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง เหลือแต่หมู่คู่เนาะ ผู้ใหญ่เขาเจ้าเมือไปแล้ว นู่นชาวบ้านชาวซื่อ เสร็จแท้ๆ บาดนี้มอมละ โอ้ย เริ่มเมาแล้วขนาดนี้ แล้วมอมแขกแล้วสิเมือส่งแขก
แล้วกำลังมอมเฮาอยู่นี่ แล้วก็สิเมือส่งเฮา
เจ้าข่อย เอ้า ม่วนๆ พี่น้อง เอาเด้อ เอาเด้อ ฟ้าวเมา เออ โอ้ เนี่ย ยก ยก ยก
สบายดีเด้อ
ยกจะเสื้อน ยก ยก เมาจังเมือ
สบายดีปีใหม่
ชน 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 เออ เต้นนะแม่
เจ้าก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังใส่ไปสิเต้น
เอาเฮ้ย
เอาหน้าแดงบ่เราเจ๊นะ
เต้น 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 เฮ็ดสิมอนมาใส่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหลังพี่น้องเนาะ ว่ามีผู้ใดแหน่ พากันปิ้งหัวงัวอยู่ มาเบิ่งทางหลังครัวพี่น้อง เอ้า เสียงคือเงียบแล้ว
ว่าสิเงียบ
สบายดีพี่น้อง
หลังครัวเด้อนี่พี่น้อง กำลังปิ้งกันแซ่บ
ๆ น้องก็ตื้อก็ได้ติ บ่แม่นอ้าย
ถือเป็นตาแซ่บ
หลังครัว
เสียงเพลงคือปิดแล้ว
โอ้ย ธุรกิจเขา
โอ้ย ดีเจเพิ่นงานหลาย ดีเจติดงาน
ตู้ ทีมนี้ก็คือพ่อเฒ่าสีพี่น้อง เป็นหัวหน้า
โดย โดย
เบิ่งตู้เพิ่นทางหลัง
เบิ่งเสียงพี่น้อง
เริ่มแล้ว หน้าแตะ หน้าแดงแล้วเนาะ
เฮ้ย ยังบ่ทันได้กึบซ้ำ เบียร์เบิดก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ เบียร์ในเฮือนน่ะ
ของพ่อเฒ่าไข่นะ ผู้เดียวคนนั้น
ใช่ของพ่อเฒ่าไข่
นั่นน่ะ เหลืองๆ เหลืองๆ
อ๋อ อันขวดเหลืองๆ นะ
เออ เต็มหมดนะ เบิดเลย
คือเอาไปถิ่มพุ่นซะ
เอากินกับหัวหน้าป้าน หัวหน้าป้านเมือแล้วก็
อันนั้นเพิ่นก็สูดมาหาหมู่
พวกนี้มันบ่ถึงคอเด้ตรงนี้
กินก็กินเต็มที่พี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดเต็มที่เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อกินพี่น้อง เตรียมงานมื้อวานนี่เมื่อยเนาะ มื้อนี้ก็ต้องฉลอง ถือว่าฉลองปีใหม่เลยพี่น้อง
เออ เอาคนซี้น
บอยซื้องัวน่ะ
โอ้โห บอย
3,900 พี่น้อง งัวน้อยเนาะ หลายคนว่าคือบ่ไปซื้ออยู่ตลาด
ซื้อเลข 39 มาเล่นไทย
ซื้ออยู่ตลาดมันบ่ได้อันกระดูกกระดีกหั้นเด้พี่น้อง พอได้ต้มมันเด้
ได้แต่ตอนเนื้อ
แม่น งัวก็งัวโรค งัวเฒ่า งัวมีพยาธิจังซี่นะ
บ่กินแต่เคียงได้
แม่น
เขาบ่ให้นะ
เคยได้ไปซื้อมายังมีพยาธิติดมา ก็เลยบ่กินอีกเลยเนาะ
โอ้ ไขมันหลายแท้ใด
มันขนาดใดนี่นะ ก็เลยซื้อเอานี่แหละพี่น้อง พอได้มีกระดูกกระดิกปิ้งเด้ แล้วก็กระดูกเฮาก็ต้ม เนื้อเฮาก็ซอยดาดซี้นให้แขกเนาะ
เขาถ่ายแล้วเขาไปแล้วจะเปิด
พุ้นแหละ
ท่านบ่เอิดเอามาข้างนี้เอามา อันนี้ อยู่ต้นมันหล่นกล่องอยู่ อันนี้เก็บได้ 5 มื้อแล้ว
เงินผูกแขนก็มื้อแลงสิสรุปให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าได้เท่าใดเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะ พ่อเฒ่ามีใจป๋าพี่น้อง เปย์หลานสาวแล้ว 10,000 กว่าบาท
สิซื้อทองให้กะบาทละ 45,000 46,000 ก็เลยบ่ซื้อ
มันหนักโพดบ่
เออ มันหนักโพด 10,000 นะไคแน่ พอได้ค่าแพมเพิร์ส
น่า เย้ ขอบใจหลายๆ พอได้ค่าแพมเพิร์สก็มีแฮงพี่น้องเนาะ อันสิ่งจำเป็นที่ใช้ที่สุดก็คือแพมเพิร์สเนาะ
อดหลับอดนอน
ตอนนี้ แม่น อดหลับอดนอนก็ย้อนแพมเพิร์สเนี่ย
รอสักครู่
ได้ค่าแพมเพิร์สเนาะ
โอ้ย อย่าว่าดูแล้วแพมเพิร์สนี่รักบ่กินกัน
<laughs> เป็นอะไร เบิ่ง มาเบิ่งพ่อเฒ่าลาก่อน โอ้ย ดีเจบ่นะ ป๊า
เพิ่นยังบ่ทันได้ผูกแขนหลานนี่นะ
เนาะ
ยังบ่ทันได้ผูกแขน
ยังนะนี่ บ่ได้ บ่ได้นะนี่ เสียรถอัดฟางนั่นน่ะ เนาะพ่อเฒ่า
ไปกินข้ามปี 3 มื้อ 3 คืน
<laughs> ไปแต่ปีแล้วนี่ฮะก็มาบ่
ปีแล้วเฮาก็มา สิ้นปี
พ่อใหญ่ไส้ก็มาพี่น้อง ยังบ่ทันเมือ กินซะก่อน มื้ออื่นยังเมือ นี่พี่น้อง ปิ้งซี้น พี่พ่อ
พ่อเมือแล้ว
ปิ้งซี้นพี่น้องนี่ เนื้อสดๆ เนาะ
โอ้ย จามซื่อๆ ก็ฮ้องแยงแล้ว
ขมคักเลย ข้างหลังก็มีประมาณนี้อะพี่น้อง
สมแล้วบ่แซงมาอยู่แล้วอยู่บ่ได้มันควรแล้วอะ
นั่นแหละ พากันปิ้งซี้นกินพี่น้อง แขกเมือเบิดแล้วเนาะ เหลือแต่คนในครอบครัว แขกเขาเจ้าผูกแขนกินข้าวแล้วเขาเจ้าก็เมือพี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่วัยรุ่น
โอ้ย เสียดายเด้เนาะ แม่แพ้เขาก็ขึ้นมื้อนี้ แต่ว่าทันอยู่บ่มื้อ
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเนาะ ถือว่าฉลองปีใหม่ไปเลยเนาะพี่น้อง ฉลองปีใหม่ภายในตัวเลย
มันหลายตัวมันขึ้นมาใหม่อีก
ไป เฮาไปประจำการบ่อนเก่าเนาะพี่น้อง แดด แดดมื้อนี้ฮ้อน เฮ็ด แม่นมเฮ็ด ฉลอง ฉลองพี่น้อง ได้หลานสาวบ่ หน้าเริ่มแดงแล้วเว้ย
แดงแล้ว แดง อันนี้น่าจะออกจากล่างแล้ว
เริ่มแล้ว
มีแต่ว่าสิเมือส่ง
อ้าว ผู้ใดชนะ เฮาสิแจกทิปให้นี่ อ้าว เฮ็ด เฮ็ด อ้าว เฮ็ด ไผได้นี่ เอาไปเลย เฮ็ด ล่อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า เอ้า อย่าได้ เฮาสิอายุบ่ยืน เมาแล้ว เอ้า จ้างเต้น เริ่มแล้ว แม่เฒ่าเฮาเริ่มแล้ว เฮ็ด โย ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ สีกระดับโย โย ม่วนม่วน ยาวไปเรื่อยๆ พี่น้อง พู้น พ่อเฒ่าสีเห็นแล้ว โอ้ย เหลือทางหลัง ให้เขาเด็ด ให้เขาโดดเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทย พอเขาชื่น พอเขาชมให้อย่าไป อีกเดียวอยู่ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะจบไปส่ำนี้เด้อเนาะ เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ม่วนพี่น้อง ยาวไปเรื่อย
ๆ ดารามิวสิก
นางเอก MV ได้เนาะ
MV
MV เพลงหยังเฮ้ย
บ่แม่นโปรไฟล์ บ่แม่นรูปอ้าย
นางเอก MV เพลงหยังก่อเฮ้ย
โปรไฟล์บ่แม่นรูปอ้าย
โปรไฟล์บ่แม่นรูปอ้าย เข้าไปฟังได้พี่น้องในยูทูบเนาะ
ฟังแล้วกดแชร์แล้วจ้า
เข้าไปฟังกันหลายๆ พี่น้อง
ผัวก็บ่ได้มีดอกพี่น้องเอ้ย
ไปเอาเนาะ